ค่าครองชีพของไทยในอดีต ในปัจจุบันนี้คุณผู้ฟังคงจะรู้สึกกันได้ว่าข่าวของต่างๆทำไมราคาถึงได้แพงขึ้นผิดจากสมัยก่อนเป็นอย่างมาก อาจกล่าวได้ว่าเข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพงกันจริงๆ คลิปนี้ทางช่องก็เลยนำเอาเรื่องเล่าของค่าครองชีพของไทยในอดีตมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่าในสมัยก่อนนั้นผู้คนในยุคนั้นเขามีค่าใช้จ่ายที่น่าอิจฉาขนาดไหน โดยเนื้อหานำมาจากบทความเผยแพร่ในระบบออนไลน์ศิลปวัฒนธรรม ถ้าพร้อมกันแล้วขอเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ ย้อนดูค่าครองชีพของคนไทยในอดีต ก๋วยเตี๋ยวชามละหนึ่งสตางค์ โสเภณีครั้งละห้าสิบสตางค์ ในอดีตแม้ว่าเงินเดือนจะน้อยแต่ค่าครองชีพถูก ราคาสินค้าและบริการไม่แพง จึงทำให้คนไทยดำรงชีวิตกันได้อย่างสบาย ซึ่งผิดกับปัจจุบันแม้ว่าเงินเดือนจะสูง แต่ค่าครองชีพก็สูงตาม หรือแย่กว่านั้นคือเงินเดือนน้อย แต่ค่าครองชีพก็สูง เทพชูทับทองบอกเล่าเรื่องค่าครองชีพของคนไทยในอดีต ตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้า เรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่เจ็ด ไว้ในหนังสือกรุงเทพเมื่อวันวาน สำนักพิมพ์บริษัทพีวาทินพับลิเคชั่น จำกัด สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีดังนี้ เพื่อให้เห็นว่าค่าครองชีพสมัยก่อนคือสมัยเมื่อปลายรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก และรัชกาลที่เจ็ด เป็นอย่างไร จึงขอเล่ารายละเอียดของราคาข้าวของในสมัยนั้น เท่าที่ค้นคว้าได้ และเท่าที่สัมภาษณ์จากคนอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ดังนี้ ราคาข้าวของในปลายรัชกาลที่ห้า มีดังนี้ ข้าวแกงจานละไพก๋วยเตี๋ยวจานละไพก๋วยจั๊บชามละหนึ่งอัด ขนมถ้วยละไพก็มี ถ้วยละหนึ่งอัดก็มี บุหรี่ตานกร้อยซองละเจ็ดสตางค์ ตานกอินทรีซองละหกสตางค์ กางเกงนักเรียนขาสั้นตัวละสองสลึงเฟื้อง เสื้อนักเรียนตัวละสลึง รองเท้ายางญี่ปุ่นคู่ละเจ็ดสิบห้าสตางค์ ข้าวดีเกวียนละสี่สิบบาท ข้าวเลวเกวียนละ ยี่สิบถึงสามสิบบาท ควายดีหรือควายเมืองกรุงตัวละสี่สิบบาท ควายลูกเขมรหรือควายตะวันออกตัวละสามสิบบาท ส่วนในสมัยรัชกาลที่ หกถึงเจ็ด มีดังนี้ จากการสัมภาษณ์นายเฉลิมศักดิ์วงศ์เทวันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อดีตแพทย์ทหารบกพญาไทได้ความว่า ในสมัยรัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด ค่าครองชีพก็ถูกมากเช่นเดียวกัน ราคาของกินของใช้เท่าที่จำได้มีดังนี้ ข้าวสารถังละสองสลึง ถังหนึ่งบาท ข้าวแกงจานละหนึ่งสตางค์ ถ้าดีหน่อยก็จานละ สองถึงสาม สตางค์ ก๋วยเตี๋ยวชามละ หนึ่ง สตางค์ อย่างดีก็ สองถึงสาม สตางค์ ก๋วยจั๊บชามละ หนึ่ง สตางค์ หมี่ซั่วหรือที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวถังแตก คือก๋วยเตี๋ยวสำหรับคนไม่มีเงินกินชามละ หนึ่ง สตางค์ ขนมต่างๆถ้วยละ หนึ่ง สตางค์ น้ำแข็งยังไม่มีแพร่หลาย กินน้ำเปล่าไม่ต้องซื้อ ไอศครีมยังไม่มีแพร่หลาย เช่นเดียวกับน้ำแข็ง ส่วนคนมีเงินถ้ากินข้าวต้มหอยนางรมอย่างแพงก็ชามละ สิบ สตางค์ ถ้ากินแบ๊ะแซก็จานละ สิบห้าถึงยี่สิบ สตางค์ น้ำมะเน็ตสีเขียวสีแดงขวดละ สาม สตางค์ เหล้าฝรั่งตามือขวดละ สี่ บาท โซดาขวดละ หนึ่ง สตางค์ บุหรี่ตานกอินทรีมี สิบ มวน ซองละ สาม สตางค์ บุหรี่ตาลูกโลกมี ยี่สิบ มวน ซองละ สาม สตางค์ บุหรี่ห้างเพ็ญภาคตาละครมี ยี่สิบ ม้วน ซองละ ห้า สตางค์ บุหรี่ทีคัสเซิลกาลิกหรือเสือหมอบมี สิบ ม้วน ซองละ สิบ สตางค์ เสื้อนักเรียนคอตั้งตัวละ หก สลึง กางเกงแพรหกเส้น อย่างแพงตัวละ ห้า บาท เก้าเส้นตัวละ เจ็ด บาท สิบสอง เส้นตัวละ สิบ บาท รองเท้าหนังอย่างดีวัดเท้าตัดคู่ละ ห้า สลึง เงินเดือนข้าราชการ ส่วนเงินเดือนข้าราชการได้ดังนี้ ครูขั้นต้นได้เดือนละ สี่ บาท พลตำรวจได้เดือนละ สี่ บาท เบี้ยเลี้ยงเดือนละ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ รวมเดือนละ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ ข้าราชการขั้นต้นได้เดือนละ สิบห้า บาท สำหรับนายเฉลิมศักดิ์สำเร็จแพทย์ปริญญาเข้ารับราชการใหม่ๆได้เดือนละ แปดสิบ บาท ซึ่งก็นับว่ามากพอใช้สำหรับในสมัยนั้น จากการสัมภาษณ์ร้อยโทคุณนพเสนีหรือนพสุวรรณคร ซึ่งมีอายุ แปดสิบ ปีเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงราคาข้าวของในสมัยรัชกาลที่ห้าและที่เจ็ดได้ความว่า ข้าวแกงจานละ สาม สตางค์ ก๋วยเตี๋ยวชามละ สาม สตางค์ น้ำแข็งใส่น้ำหวานอัดเป็นแท่งราคา หนึ่ง สตางค์ บุหรี่ตากองซอง สาม สตางค์ บุหรี่ตานกอินทรีซองละ ห้า สตางค์ บุหรี่ตาจิ้งจก ตาแมกนัมและการิกกระป๋องละ ห้าสิบ สตางค์ บุหรี่สีกั๊กทำที่สีกั๊กพญาศรีห่อด้วยใบตอง ห่อหนึ่งมีห้าม้วนและหนึ่งร้อยม้วน ราคาไม่กี่สตางค์ เหล้าตาขาวขวดละ สามบาทห้าสิบ สตางค์ กางเกงแพรตัวละ สามบาทห้าสิบ สตางค์ รองเท้าท็อปบูทตัดวัดเท้าราคาคู่ละ สิบสอง บาท ที่ดินในสวนแถวบางลำพูนอกกำแพงพระนครประมาณ สิบ ไร่ ราคา แปด ช่าง บ้านไม้สักหลังใหญ่มาก ราคา สิบ ช่าง โสเภณีที่ถนนบ้านแขกบางลำพูครั้งละ ห้าสิบ สตางค์ แถมบุหรี่ตากองหนึ่งซอง สำหรับผ้านุ่งผ้าห่มของผู้หญิงเมื่อสมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ด ได้ความว่ามีราคาดังนี้ ผ้าพื้นผืนละหนึ่งบาท ผ้าลายมัสกาตีผืนละสามบาท ตารามสูรผืนละสี่บาท ผ้าแถบแบบจีบมัดปลายผืนละสลึง ส่วนเมื่อก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง คือก่อนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เสื้อผ้าของผู้หญิงมีราคาดังนี้ ผ้าป่านโรเบียดอกเมตรละสามบาทห้าสิบสตางค์ ผ้าป่านอื่นๆเมตรละสามสิบสตางค์ ผ้าดังกล่าวมีขายที่ร้านเมรัยและร้านการจี เสื้อคอแหลมตัวละห้าสิบสตางค์ ส่วนราคาข้าวของในปัจจุบัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีดังนี้ ข้าวสารถังละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ข้าวแกงหาบจานละห้าบาท ถ้าข้าวแกงตามร้านอาหารจานละ หกถึงแปด บาท ข้าวหมูแดงจานละ แปด บาท ก๋วยเตี๋ยวชามละ ห้าถึงหก บาท พิเศษชามละ แปดถึงสิบ บาท เกี๊ยวบะหมี่ชามละ เจ็ดถึงแปด บาท ไอศกรีมกะทิรถเข็นถ้วยละ สาม บาท เหล้าแม่โขงขวดกลมขวดละ หกสิบ บาท โซดาขวดละ สาม บาท น้ำอัดลมต่างๆขวดละ สาม บาท บุหรี่กองทิพย์สามมิตรสิบสี่และกรุงทอง แปดสิบห้า ซองละ สิบ บาท เสื้อเชิ้ต เสื้อฮาวายธรรมดาตัวละ ห้าสิบถึงสามร้อย บาท รองเท้าหนังธรรมดาคู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท เหล่านี้เป็นค่าครองชีพในอดีต ผ่านมาหลายสิบปี ค่าเงินอะไรต่างๆ ย่อมเฟ้อไปตามยุคสมัย คงนำมาเทียบกับปัจจุบันไม่ได้ แต่นั่นก็ทำให้เห็นสภาพการชีวิตคนไทยสมัยนั้นได้ หากเป็นครูขั้นต้นได้เดือนละ สี่ บาท ข้าวแกงจานละ หนึ่ง สตางค์ สามารถซื้อได้ สี่ร้อย จาน เทียบกับสมัยนี้เงินเดือนครู หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าวแกงจานละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ก็ลองเปรียบเทียบกันดู แต่ใช่ว่าเงินเดือนครูปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเสียที่ไหน ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวของเกร็ดประวัติศาสตร์ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรฝากกันไว้ได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เราจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ และการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงการคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ยังเป็นการสนับสนุนทางช่องของเราเพื่อแสดงให้คุณผู้ฟังท่านอื่นได้เห็นช่องของเรากันมากขึ้น ขอบคุณมากค่ะ